โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรานะครับผมก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Escapist ภาค 2 นะครับผมก็ตามเช่นเคยนะครับผมเกมนี้นะครับผมนะ มันมีอยู่ 2 ภาคนะครับผมภาคแรกก็คือ The Escapist ภาค 1 แล้วก็ The Escapist ภาค 2 นะครับผมแล้วผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้นะผมนะครับ เล่นด่าน Center Perk 2.0 ไปแล้วนะเพราะผมนะครับ จะไป test ตัวเกมเนาะแล้วด่าน นะครับนี่ เช่นนี้นะครับผมยังไม่ได้เล่นนะ ผมเล่นไปแค่Center Perk นะ 2.0 นะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู chapter นะครับผม character นี่นะฮะตัวละครของผมนะครับผม Narcos of P ชื่อมันจังไรเลยจริงๆเลยนะเนี่ยนะฮะผมนะนี่นะฮะเท่น่าดูเลยนะครับผมก็ตามนั้นนะCenter Perk ครับผมเล่นไปแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรานะฮะมาเริ่มเล่นใหม่กันเลยนะCenter Perk ครับผมเล่นไปแล้ว แล้วตา อื่นๆนะฮะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยผมไปเริ่มกันใหม่เลยไปเลย let's go let's go let's go ทุกคน แล้วอีกอย่างนะฮะเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนว แหกคุกนะครับผม เป็นเกม ที่ตัวละครของเรานะฮะ จะไปอยู่ในคุกนะครับผมและจะหาทางออกนะฮะเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรวะเพื่อแหกคุกนะครับผม โอเค ไปกันเลย let's go โอเคทุกคน อันนี้นะครับคือ เลือกตัวละครนะ Narcos of P นะฮะ ก็ตามนั้นเลย เลือกไปเลยนะครับผม confirm นะ กดข้ามไปเลยนะครับผม ก็อย่างเช่นเคยผมเล่นเกมนี้ไปแล้ว มันก็พูดอย่างนั้น ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือของนะ โอเค อันนี้คือ กดโจมตีนะแม่งเท่ดีนะครับ อันนี้คือของที่เรามีนะ มันจะมีของเยอะนะครับโอเค โลคอนะครับผมนะ นี่ เรียกมาตรวจนะ โลคอ โอเคนะทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่ อะไรอ่ะเป็นเกมที่แบบดังอ่ะ ดังอยู่แล้วนะครับไอเกมนี่คือแบบมันดังมากเลยนะ ในอดีตนะฮะทุกคน โอเค อันนี้คือรับงานนะทุกคน โอเค ผมกดรับงานไปแล้ว นี่นะฮะ เห็นไหมทุกคนนั่นแหละ ไอตรงมันจะมีเครื่องหมายทุกคนไหมนะเห็นไหม1 2 3ฮะนะเห็นไหม นั่นแหละ โอเค Breakfast time นะฮะ อาหารเช้า โอเค เกมนี้เป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะฮะ ไปเอาช้อนซ่อมก่อน แต่ผมจะเอามีดไปอย่างเดียวนะฮะ ไปเป็นอาวุธนะ โอเค ซ่อนก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้นะฮะ เป็นคาบ free time หรือทำอะไรก็ได้นะฮะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมฮะ จะพาไปดูนะฮะ อย่างแรกเลยคือ จะให้ดูนะฮะ นี่ เป็นที่หลบหนีของผมนะ มันจะมี message อยู่นะฮะ ตรงนี้ กดอ่านเลย นี่ เอาข้าวเลย อันเลยนะ คือผมอ่ะ จะขุดหลุมฮะ ผมจะขุดหลุมลงไปนะฮะ แล้วก็หนี ตามนั้นแหละ แล้วตอนเราขุดหลุมนี้นะฮะ มันต้องหาที่ซ่อนนะทุกคน นั่นแหละ ผมจะเอากล่องนะ เพื่อซ่อนนะ โอเค อย่างแรกเลย เป็นที่ crafting นะฮะทุกคน เรานะฮะสามารถ craft ของได้นะ นี่ถ้ามัน นี่ มันจะมีค่าความสามารถด้วยนะ นี่นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ผมนะฮะจะเอาพลั่วนะ ผมจะเอาพลั่วนะฮะ ขุดลงไปใต้ดินนะ เพื่อจะหลบหนี ตอนนี้ก็ปล้นของนะฮะ อย่าให้ตำรวจฮะมาเจอนะทุกคน มันจะแย่เอา โอเค ซ่อนของก่อนนะฮะ นี่นะฮะ ไอของสีแดงนะฮะ คือของผิดกฎนะ ผมก็ แป๊บหนึ่งอันนี้คือ ผมจะคราฟของนะ เพื่อจะทำพวก โอเคเป็น duct tape นะเนี่ย เป็นเทปเก่า อ๋อขอปล้นของหน่อยนะครับ เวลาบ้างอันนี้ต้องใช้นะฮะ ไปเรื่อยนะเนี่ย สำคัญมาก โอเควิธีการทำพวก ก็ประมาณนี้ ต่อไปสิ่ง ที่เราต้องการคือ โอ้ยโอเค lunch time นะทุกคน อาหารเที่ยง ต่อไปสิ่งที่เราต้องการนะฮะคือ แผ่นเหล็กนะ นี่ทุกคน เป็นแผ่นเหล็กนะฮะ ก็ตามนี้เลย โอเคครับ ทุกคนก็ตอนนี้นะคือ job time นะฮะเป็นเวลาทำงานนะ แต่ว่าเรายังไม่มีงานนะ ก็ต้อง นี่นะฮะ มันจะบอกว่า ถ้าเราอยากหางานทำในคุกนะฮะ คือ ต้องไปดูในบอร์ดนะฮะ อันนี้บอร์ดไอ้ตรงนี้นะฮะ มันจะมี status ดูอยู่นะดูสแตงนะฮะ10 40ค่าความฉลาด30มั้ง แล้วก็เงินนะ35 บาท ครบถ้วนนะฮะ อันนี้เป็นห้องควบคุมนะ โอเคแต่นะฮะผมจะไม่ทำงานนะฮะ ทำงานของคุกนะฮะ เพราะมันเหนื่อยอะไรดีอะ เพราะมันเสียเวลานะ ผมจะแหกคุกนะทุกคน โอเค มันจะให้ครับของนะเนี่ย แล้วก็ไปส่งของ ให้ตำรวจมั้งนะ เอ้ยใจเย็นครับพี่ ผมแค่มาค้นของ ใจเย็นหน่อยนะครับ ค้นไปนะ โอเคได้มาแล้ว โอ้ยใจเย็นครับพี่โอเค มันไม่ด่าเรานะ ครับเบอร์ โอเคมันให้ครับอันนี้ ไหนว่าแป๊บนึงต้องกด30นี่ไง กดคราฟนะฮะ โอเคนี่แหละไป แล้วก็นี่นะฮะ เป็นของผิดกฎหมายนะ แต่ คนที่ส่งให้ คือ เจ้าหน้าที่นะ ก็ตามชื่อภารกิจเลยนะฮะ A Day at the Spy นะฮะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างนอกเลยว่ะ เชื่อตายหาแล้ว มันอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ Shower time โอเค ติ๊กถูกแล้ว ก่อนติ๊กถูก ขอนี้ก่อน ออกกำลังกายนะฮะ ผมอ่ะขอพูดอะไรอย่างหนึ่งก่อนคือแบบ ถ้าเราอ่ะ ไอ้เหี้ย พูดยากว่ามันยังไงวะถ้าเรานะฮะ เนี่ย มันจะมีคาบของแต่ละคาบนะคือแบบ เราอะ ไม่ต้องไปทำอะไร เราอะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะแค่เดินไปในที่ของมันฮะแล้วมันก็จะ ติ๊กถูกให้นะ แล้วพอเราติ๊กถูกนะฮะคือ ไปทำอะไรก็ได้นะฮะ ต่อไป Dinner Time นะฮะ ผมแม่งต้องรอ ผมแม่งต้องรอว่ะ มันอยู่ข้างนอกฮะไอเจ้าหน้าที่ ไอคนที่ผมจะไปส่งของนี่มันเข้ามาข้างในแล้ว แป๊บนึงนะครับพี่ผมจะมาส่งของครับอย่าเพิ่งโกรธโอเคได้ละ ไป โอเคนะฮะเงินเพิ่มมาแล้วนะฮะ35 บาทแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค ไปกินข้าวหน่อยละกัน โอเค เชี่ย มันตื่นเต้นมากเลยนะเว้ย ไอตอนผมเล่นไอด่านเซ็นเตอร์เพิร์ก 2.0 ครั้งแรกเนี่ย แม่งเล่นยากชิบหายเลย แต่ว่าตอนนี้นะฮะคือแบบว่า เล่นแบบ หลายหลายครั้งแล้วอ่ะไอด่านนี้นะ โอเค ได้พูดมาแล้วทุกคน ไปปล้นของคนคุกมาโจรครับพัวได้นะ โอเค ไปไปไป ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ ว้ายตำรวจ เชี่ยกูอยากไปว่ะไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ยแป๊บนึง ไปได้ป่าวะ ไปไม่ได้ เชี่ยเอ้ย โอ้นี่เห็นไหม มันสามารถออกไปข้างนอกได้นะ โอเค ไปก่อนเลยนะครับ ผมอ่ะกลัวมันไอ้นั่นนะ โอเค ขุดเลย ไม่ได้กลัวแล้ว ผมอาจจะพูดว่า ผมมากลัวมัน มองทะลุนะ โอเค ได้แล้ว <coughs> ง่ายได้นะฮะ เยอะของมันจะพังแล้ว โอ้ยเยอะของพังแล้ว โอเค ไปวางทับก่อนฮะ เดี๋ยวมีคนมาเห็นฮะ มันจะซวยเอา โอเค เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ โอเค ทำไงต่อดีวะ ต่อไปปล้นของนะฮะ ปล้นของแล้วก็ ทำพั่วใหม่ ทำพั่วใหม่ มาอีกหนึ่งอันนะ แล้วก็ จบ ไม่จบ ไม่จบยังไง เดี๋ยวผมบอก โอเค พูดจริงปะไอ้มีดอะมันไม่นั่นเลย มันกาก ทิ้งของไปเถอะ มันโลกช่อง นั่นไงแตก ไม่จริง แป๊บนึง โอเค โอเค แป๊บนึงนะ โอ้ทำไงดีวะเนี่ย แป๊บนึง ทิ้งของดีวะ โอเค ทิ้งของแล้วนะฮะ โอเค ตายแล้ว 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 โอเค ต่อเลย go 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 มันโอเค ต้องใช้อะไรบ้างวะ Dark Tape เทปสีมืด โอเคทุกคน ปล้นของไปเรื่อยๆนะ โอเคด้ามมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เอาด้ามจับนะฮะ โอเค อันต่อไปก็ต้องใช้อะไรวะ มันต้องใช้ขอดูก่อนใช้แผ่นเหล็กนะฮะ แค่แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กเอาหลี แผ่นเหล็ก แค่นั้นจบเลย แผ่นเหล็กเถอะ ใช่ปะ โอเคแผ่นเหล็กไอ้สัส โอ้ยเหี้ยจบ จบจบโคตรเลยว่าจบ เจอแผ่นเหล็กแล้ว ใช่แผ่นเหล็กเปล่าวะเมื่อกี้ อาจจะน่า มันน่าจะไม่ใช่แผ่นเหล็กอะ ไม่ใช่แผ่นเหล็กใช่ปะวะ ทิ้งไปก่อน เข้า มันเข้าไม่ได้นะเนี่ย คือมันต้องใช้ผู้เล่นสองคนนะฮะแต่ผมอะ เล่นคนเดียวเนาะ ปล้นของต่อไปนะ โลคอนะฮะ ไปรายงานตัว มันต้องพูดอย่างนี้ ไปรายงานตัวตอนกลางคืนนะ โอเค ต้องหาซื้อของนะ มีแผ่นเหล็กบ้างไหมครับ เฮีย ก็แค่แผ่น มันก็แค่แผ่นเหล็กอะยังไง ไอ้เหี้ย60 บาทอีเวทเอ้ย ตายหาแล้ว แพงโอเค จบกัน กลับเข้าห้องนะ Return to cell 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 ไม่รู้ ว่ามันจะออกเสียงยังไง โอเคทุกคน ของผิดกฎหมายท่านี้ มันต้องเอามาไว้ข้างล่างนะฮะ เอาของตีตัวไว้ก่อนหนึ่ง นี่นะฮะ เวลา มันจะ fast travel เลยนะ fast travel ขอปอนก่อนแป๊บหนึ่งโอเคเพื่อน ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ แผ่นเหล็กไอ้เหี้ยเอาจริง <coughs> เจ็บขา แผ่นเหล็ก ไม่ใช่แผ่นเหล็กนะฮะเนี่ย เฮ้ย ไปรายงานตัวก่อน ดีว่ะ ไปรายงานก่อน ดีว่ะ ดีว่ะ ดีกว่า ก็ประมาณนั้นแหละ เฮีย แผ่นเหล็กมัน หาโคตรยากเลยอ่ะ มึงคุยเสร็จยังเนี่ยฮะไว้เรื่องของแปด เช็ดโคก นานจัดโอเค กินจากคนแรก เอามาดิโอเคนั่ง โอเคตอนนี้ แผนการเดียวนะคือ หาแผ่นเหล็ก เท่านั้นฮะ แค่นั้นเลย กินจานต่อไปนะ แผ่นเหล็กใช่แผ่นเหล็ก แค่แผ่นเหล็กอะ เข้าใจไหมเนี่ย แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก I need the แผ่นเหล็กอะ I need the แผ่นเหล็กอะ I need the แผ่นเหล็กอะ โอเคไปเลย free time นะฮะ เวลาจะทำอะไรก็ได้ แผ่นเหล็กแค่นั้น ใช่แผ่นเหล็กปะ โอเคใช่แผ่นเหล็กไอ้เหี้ยเฮ้ยโอเค แป๊บนึงนะ โอเคไม่ กลับไปที่ห้องของเรานะ โอเคไป Yes sir เอาไม้มาก่อน ไม้กับเทป ไม่ต้องใช้ไม้เอาเทปอย่างเดียวพอ เย้โอเคไปเลย free time นะฮะ เวลายังเหลือ เวลายังเหลือนะทุกคน ไป เจ็ดเค ผมบอกไปเลย ว่ามันยังไม่จบแค่เพียงเท่านี้หรอก พูดจริง โอเคเอากล่องมา ขุด ขุดผิด เอาไหม ตรงนี้ไม่ใช่โอเค อีกครั้งเดียว 4% 0% เข้าไปได้แล้ว อ่ะ กดผิด เก็บของก่อนโอเคเข้าไปเลยนี่ ก็ตามนี้นะฮะ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอกก็ตามนี้แหละมันยังไม่จบนะฮะโอเคแผนการต่อไปในคลิปต่อไปอย่างแรกเลยนะครับคือ ของก็ดีเอาสมูทตี้ไปก่อนโอเค แผนการต่อไปนะ ในคลิปต่อไปคือทำ pickaxe เพื่อขุดดินนะฮะ ขุดดิน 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 เมื่อผมเป็นบุตรของโอดิน อ้าว ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เทพพระเจ้าสายฟ้านะ เออ โอเคก็แค่นี้แหละนะครับผม ไปแกล้งเพื่อนหน่อยละกัน โอ้ไม่ใช่ นี่ ไปทำลายหลักฐานนะ แล้วก็แกล้งเพื่อนไปโดยกันทีเดียว โอเคนะฮะ ส้วมแตกนะฮะ ส้วมแตก โอเคทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายครับผม บ๊ายบาย กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วย บ๊ายบายครับผม บายจุกรู